สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง ชัย มวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้เชิญนำเสนอแนวทางเริงสารนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ไปดูใบแรกนะครับ ใบนี้จะเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ให้เด่นสามกับเด่นห้ามาจะเป็นชุดสองตัวนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด และห้าเก้า ส่วนคู่บนนะครับ ชุดสามตัวจะเป็น สามสี่ห้า สองสามหนึ่ง เก้าศูนย์สาม นะครับ ต่อไปนะครับไปดูเลิกล่างกันนะครับ เลิกล่างก็จะให้เด่นแปดกับเด่นศูนย์มานะครับ ส่วนในวงกลมนะครับก็จะเป็น ห้าหกเจ็ด แล้วก็ เก้าเก้าห้า มา ชุดสองตัวนะครับจะเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด และ ศูนย์เก้า หนึ่งแปด สองแปด สามแปด สี่แปด ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด แปดแปด และก็ เก้าแปด นะครับ นี่คือแนวทางของ ใบเลิกล่างทางด้านของนิตยสารเริงสารนะครับ ไปดูปกกันนะครับ ดูมุมซ้ายบนนะครับ ใบนี้จะให้บนเด่นสามมา ก็จะได้ชุดสามตัว สอง สาม เก้า สอง เจ็ด สาม นะครับ ก็จะมี สาม เก้า ศูนย์ และ หนึ่ง สาม ห้า ด้วยนะครับ ไปดูในวงกลมทางด้านซ้ายมือนะครับ ใบนี้ก็จะเป็นเด่นบนสามนะครับ ล่างเด่นห้านะครับ ชุดสองตัวก็ ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม และก็ ห้าเจ็ด นะครับ ไปดูปริศนากันนะครับ ใบนี้จะเป็นของสามอย่างเหยียบสองทีดีเจ็ดวันนะครับ ปริศนาในนี้นะครับนะครับจะให้ใบตัวเลขมาเป็นห้าศูนย์นะครับ ชุดด้านล่างก็จะเป็น สามเก้าเจ็ด สามเก้าหนึ่ง และ สามสองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดูภาพใบปริศนากันนะครับ ก็จะมี โกะนะครับโดน นอนให้เหยียบอยู่นะครับ เป็นตามปริศนาเลยนะครับ สำหรับนิตยสารเริงสารงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้ว ชอบการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครไม่ชอบก็กดผ่านได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ